สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะพี่ๆวันนี้นะคะมาใน EP ที่ 88 นะคะพี่ๆวันนี้ช่องน้องรพีมีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด 25 รายการเลยนะคะ 400 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆจัดส่งให้ฟรีแบบ EMS นะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อนะคะ หากสนใจสามารถสแกน QR Code นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 ได้เลยนะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ช่องการติดต่อก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่1นะคะ เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่1นะคะพี่ๆรายการไหนสะท้อนต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ สามารถแอดไลน์ขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่2นะคะ เป็นพระปิดตาวัดสะพานสูงนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่2นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่3นะคะ รายการที่3ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ดูนะ ไปต่อกันที่รายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะ ก็จะเป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานสวยๆเลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่4นะคะพี่ๆเป็นรายการที่4นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่5เลยนะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่5นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะเหรียญนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่6นะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะพี่ๆ400 บาททุกรายการเลยนะคะ จะส่งให้ฟรีแบบ EMS เลยนะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่7นะคะพี่ๆก็จะเป็นเตารีดปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่7นะคะ เป็นรายการที่7นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่8เลยนะคะพี่ๆรายการที่8นะคะก็จะเป็นพญาครุฑอาจารย์วรานะคะ พญาครุฑอาจารย์วรานะคะเรียมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานเลยนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่8นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่9นะคะพี่ๆรายการที่9นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่9นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่10นะคะพี่ๆรายการที่10นะคะก็จะเป็นเหรียญหล่อหนุมานแบกแท่นหลวงพ่อคงนะคะ400 บาททุกรายการเลยนะคะถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่10นะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่11นะคะก็จะเป็นเหรียญพรหมสอนรอดนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่11นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่12เป็นพระเนื้อผงวัดพลับนะคะพี่ๆพระเนื้อผงวัดพลับนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะเป็นรายการที่12นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่13นะคะพี่ๆ
โอเคแม่
รายการที่13เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆรายการที่13นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่14นะคะพี่ๆรายการที่14นะคะก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ว่าวจุฬานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ รายการไหนไม่ชัดพี่ๆก็สามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะรายการที่14นะคะ ไปกันต่อรายการที่15นะคะรายการที่15เป็นนางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะ นางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่15นะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่16ไปกันต่อรายการที่16เลยนะคะรายการที่16ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่16นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่17นะคะพี่ๆรายการที่17นะคะก็จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ400 บาททุกรายการเลยนะคะจะส่งให้ฟรีแบบ EMS นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่17นะคะ ไปกันต่อรายการที่18นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่18นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่19นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่19นะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่20นะคะ รายการที่20นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกสวยๆพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่21นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะ พระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะพี่ๆเป็นรายการที่21นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ไปกันต่อรายการที่ 24 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่ 24 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 25 เลยนะคะ ก็จะเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ทั้งหมด 25 รายการก็จบลงแล้วนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนนะคะ รีบทักคลิปโทรเข้ามาหาช่องน้องระพีนะคะ 400 บาททุกรายการเลยนะคะพี่จะส่งให้ฟรีแบบ EMS นะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code ด้านล่างนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 นะคะ ช่องระพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆไว้เจอกัน EP หน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ